แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วความฝันของสือฮ่าวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ คือสือฮ่าวเนี่ยจะบอกไว้แบบชัดเจนเลยนะ ตอนใกล้ๆท้ายเรื่องโลกอันสมบูรณ์แบบครับ เพราะสือฮ่าวจะบอกว่าตัวของเขาจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด และเขาจะสร้างสำนักอันดับหนึ่งขึ้นมา เพื่อเอาไว้จัดการศัตรูครับ นอกจากนั้นใครที่ขวางทางพวกสือฮ่าวทั้งหมด เขาจะจัดการทั้งหมด เนื่องจากว่าในตอนนี้นะเขาเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งพอจะจัดการพวกนั้นได้ คือเหตุการณ์ก่อนหน้าที่สือฮ่าวจะพูดความฝันตัวเองเนี่ย ก็คือสือฮ่าวเนี่ยได้ลงมาโลกเบื้องล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนอยู่บนโลกเบื้องบนเนี่ยเขาถูกโจมตีจากศัตรู และก็ถูกคนในก้าวสวรรค์ชีวิภพบางกลุ่มเนี่ยทรยศเข้าให้ทำให้สือฮ่าวรู้สึกว่าถ้าตัวของเขาไม่แข็งแกร่งขึ้น และเขาไม่มี backup เลยเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยเราจะอยู่ยากขึ้น สือฮ่าวก็เลยคิดว่าอันดับแรกจะอัปเกรดความแข็งแกร่งตัวเองก่อน และสือฮ่าวเนี่ยได้พาเด็กๆจากเมืองจักรพรรดิเดิมมาจำได้ไหมที่เคย spoil ไว้ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้จะเป็นกองกำลังของสือฮ่าวในอนาคต สือฮ่าวตั้งเป้าไว้ว่าในอีกหลายชั่วอายุคนหรือหลายร้อยหลายพันหรือหมื่นปีต่อจากนี้ เขาจะคัดเลือกคนที่แข็งแกร่งที่สุดมา 800 คน และตั้งเป็นกองกำลังส่วนตัว และก็จะสร้างสำนักอันดับหนึ่ง ซึ่งถ้าใครกล้าไม่ใช่กล้าขวางทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู มันผู้นั้นต้องพินาศหรือไม่ก็ปล้นตามสไตล์สือฮ่าวเรานะครับ ซึ่งสือฮ่าวเนี่ยมันพูดความฝันตอนอยู่ 8 ดินแดนด้านล่าง ไม่ได้พูดด้านบนนะ เพราะว่าถ้าพูดด้านบนเดี๋ยวชิบหาย คือด้านบนศัตรูมันเยอะ ด้านล่างศัตรูน้อย นั่นแหละครับก็เลยปลอดภัยกว่า ทีนี้สือฮ่าวก็เลยบอกว่า เราเด็กๆทั้งหลายพวกเจ้าจงแข็งแกร่งขึ้น เพราะกองทัพหรือกองกำลังหรือสำนักของข้าไม่ต้องการคนอ่อนแอ และไอ้พวกที่มาทำร้ายญาติพี่น้องของพวกเจ้าในเมืองจักรพรรดิตัวของข้าเมื่อแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ข้าจะไปจัดการพวกมันให้พินาศ นี่คือความฝันของสือฮ่าวครับ ตอนแรกทุกคนเข้าใจว่า เอ๊ะ สือฮ่าวมันอยากแข็งแกร่งเพื่อไล่ตามเทพหลิวกับไล่ตามเจดีเจ้าเจดีแค่2อย่างนี้ จริงๆมันใช่ แต่ว่าหลังๆเนี่ยสือฮ่าวความฝันใหญ่ขึ้นว่า พอรู้การมีอยู่ของเมืองจักรพรรดิและก็เมืองจักรพรรดิเดิม แล้วก็ก้าวสวรรค์สิบพิภพที่มันใหญ่กว่า 3,000 แคว้นเนี่ยทำให้ความฝันของเขาเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น และสิ่งที่สือฮ่าวแค้นที่สุดในตอนนี้ก็คือ ปกป้องคนที่เขารักทั้งหมดครับ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของความฝันอันยิ่งใหญ่ของสือฮ่าว อันดับแรกเดี๋ยวสือฮ่าวต้องเป็นจักรพรรดิสวรรค์หวงให้ได้ก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะยาวนิดนึง แล้วก็ต่อจากเนี้ยเบสว่าอาจจะงดไลฟ์ไปเลย หรือว่าจะทำเป็นวิดีโอยาวครับ ลงในทางช่อง แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเบสก็จะตอบ หรือไม่ก็เบสอาจจะทำตอบเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างนั้นเลยครับ ประมาณนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมีให้โหวตคอนเทนต์หรือเสนอคอนเทนต์ด้วยนะ ก็คอยดูแล้วกัน ไม่ทางเฟซ ก็ทางไอ้ TikTok นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวจะมีบอกให้ว่าอยากได้อะไรเราเสนอมา อย่างล่าสุดนี้ก็มีไปพิมพ์แล้ว แต่มีคนมาเสนอมาตั้งคนหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ตามนั้นเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะทำคอนเทนต์อะไรของซับและ YouTube ฟ้าดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ถ้า อยากดูคอนเทนต์ย้อนหลังก็ตามนี้เลย ถ้าชอบคอนเทนต์นี้เป็นฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยครับ ขอบคุณครับ